น้อง Fayerin คิดเลขค่ะ เรียนหนังสืออยู่ อืม วันนี้ขายได้กี่ตัวแล้ว มาซื้อชุดแบทแมน และซูเปอร์แมน ไหน อ๋อโอ้โห กดเครื่องคิดเลขด้วย อืม ซื้อไปเท่าไหร่แล้ว หรือเป็นคนขาย <laughs> วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ น้อง Fayerin มาซื้อเสื้อ โห คิดเลขใหญ่เลย ได้เท่าไหร่แล้วลูก ฮะ ได้เท่าไหร่อะคะ อือหือ นักธุรกิจ นักธุรกิจมาก
ชอบไหมลูก
ชอบไหม ชอบไหม อ๋อสนุก